ตลาดโต้รุ่งพี่น้อง มื้อนี้มาตลาดโต้รุ่ง มื้ออื่นนี้แฮมเดือน 9 เข้าประดับดินเด้อ มื้ออื่นนะวันพระใหญ่เด้อ ดอกไม้เองเต็งก่อนนี่นะ พุ้นนะ วันพระใหญ่ แม่นบ่ มื้ออื่นแม่นเข้าประดับดินบ่มื้อนะ สวัสดีค่ะ วันพระใหญ่ครับ วันพระใหญ่ครับผม คำหมากคำพลูมีพร้อมค่ะ โอ้ <laughs> วันนี้มีขันบักเบงพร้อม ขันบักเบงพร้อม พี่น้อง พุ้นนะ หลายเก่งก็วันพระนะ หลายเก่งก็พุ้นนะ ดอกไม้สองขอบข้าง เบิ่งข้างนี้แล้วเบิ่งอีกข้างหนึ่งพี่น้อง เบิ่งอีกข้างหนึ่งก่อนบัดนี้นะ เพิ่นสิว่าถ่ายครั้งเดียว ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง สองฟากฝั่งก่อนนี้นะ หนึ่งพวงมาลัย หนึ่งดอกไม้ วันพระใหญ่ครับ พรุ่งนี้ข้าวประดับดินครับผม มื้อแฮมเดือน 9 สิเป็นข้าวประดับดิน คันมื้อเพ็งเดือน 10 สิเป็นข้าวสาก สิห่างกันศีลหนึ่ง อันนี้เป็นขนมเบื้องครับ ขนมเบื้อง ขนมเบื้องเจ้าเก่าเมืองเลยครับผม โอ้ รางวัลที่ 1 บ่พี่น้อง สองขอบข้าง หาสิไปข้างได้ดีก่อน ไปเบิ่งข้าวต้ม แซ่บบ่ข้าวต้มนะ แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ โอ้ หมกปลาไหล ปลา มีฮอดหมกปลาไหล
ยังอันเดียวค่ะ
ยังอันเดียวค่ะ อร่อย อร่อยอีกแล้ว น้ำผึ้งก็อร่อย อร่อยเนาะ หวาน หวาน
เฮ็ดนะค่ะ อร่อย
อร่อย
น้ำผึ้งหลวงจ้ะ
น้ำผึ้งหลวง ขวดเท่าใดผึ้งหลวงนะ
200 จ้ะ
ผึ้งหลวง
น้ำแม่ลำพองเด้อ แม่โม่ลำพองมา
แซ่บจังติ
ประจำ
เราไปวัดเลยเนาะ
แม่นค่ะ สุดยอด ไปโรงพยาบาลนั่นล่ะ
ครับผม สีดากิมจูกรอบจ้า ตลาดแลงบ้าน ตลาดแลงว่าซั่น โอ้ ก็ลงเลียตลาดโต้รุ่งพี่น้อง ตลาดโต้รุ่ง พุ้นนะ ข้าวต้มขนม ป๊าด เพิ่นประดับประดาธงงามใช่ปะ แล้วสิค่อยๆ เลาะไป เลาะไปทางใดก่อน ทางนี้เป็นของหวาน ของหวานครับ ของหวานครับ ของหวาน สุดยอด <laughs> สวัสดีครับ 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 ซื้อของหวานสิครับผม <laughs> เอาเบาหวานก่อน <laughs> อันนั้นของหวาน อันนี้เป็นของคาวพี่น้อง ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นฮ้อน บ่ได้บีบข้าวปุ้นฮ้อนโซแน่ติ บ่บีบข้าวปุ้นแน่ติ
ยังจ้ะ
โอ้ ว่าสิถ่ายบีบข้าวปุ้นแน่วะแน่ น้ำบ่เดือดเทียจ้ะ มาหาไลฟ์สดเด่นมื้อเนี่ย <laughs> เนี่ยอันนั้นเอาย่างใส่ว่าเป็นข้าวปุ้นติ โอ้ แจ่วกุ้งจ้ะ แจ่วกุ้งจ้ะ โอ้ แบบสุกก็มี แบบเต้นก็มีเหรอครับผม
ครับผม
โอ้ แล้วแต่ชอบเนาะ
แล้วแต่ลูกค้าเลือก
แล้วแต่ลูกค้าเรียกจ้ะ พุ้นนะ หอมเผามาเรียบร้อย เห็ดเผามาเรียบร้อย
อย่าทำน้ำลายหยดเด้อ โอ้
ใส่แมสแล้วเรียบร้อยครับผม <laughs> ตายแนวกินระยะน้ำลายหดใส่ แจ่วเห็ดถุงหนึ่งว่าซั่นว่า โอ้ ลูกค้ามาเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง